สวัสดีครับ รายการ Miracle of Life ของผมในวันนี้นะครับ จะมาสัมภาษณ์คุณ จุธานภา เขามี Miracle ในชีวิตของเขาช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ในช่วงกี่ปีมาแล้วนะ
ไม่ค่ะปลายปีที่แล้วเองค่ะ
ปลายปีที่แล้วช่วงน้ำท่วม
ใช่ช่วงน้ำท่วม
<laughs> ช่วงน้ำท่วมนะฮะเขามี Miracle ในชีวิตของเขานะครับ เขาได้ไปบังเอิญพบใครคนหนึ่งนะฮะ แล้วคนคนนั้นก็สร้าง Miracle ให้กับชีวิตเขา โดยที่เขาก็ยังรู้สึกแปลกใจจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ขอเท้าความไปในช่วง ปลายปี ห้าสี่ อ่ะ เป็นยังไงเธอชีวิตของเธอ เธอเล่นอะไรทำอะไรถึงไปเจอกัน
อ๋อ ค่ะคือตอนนั้นก็เล่นอ่าแอป ไลน์ ในโทรศัพท์นะคะแล้วก็คือ
แอป ไลน์ ในโทรศัพท์
ใช่ใน iPhone ค่ะ
คือ iPhone
ใช่ค่ะ
อ่ะ โอเค
คือก่อนหน้านี้ก็ใช้ iPhone อยู่แล้วแล้วเขาก็คือ add ไลน์มา
เดี๋ยวก่อนไอแอดไลน์มันคือ แอปพลิเคชัน
ใช่แอปพลิเคชัน
ในการทำอะไร
แชทค่ะเหมือนแชท
แชทคุยกัน อ้าวแล้วถามนิดนึง
ใช่
เราไม่รู้จักกันแล้วเราจะไปคุยกันได้ไหมเป็นยังไง
เขาอยู่ๆเขา add มาเองค่ะไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
หมายความว่าเขาเนี่ยรู้เบอร์โทรของเธอ
ไม่มีค่ะอันนี้คือเป็นเป็น ไอ ดี ของแอปพลิเคชันนี้มันจะมี
อ๋อ
ไอ ดี
ไอ ดี อยู่อยู่ๆก็เข้ามาคุยกับใครก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาไม่รู้ไปหามาจากไหนแล้วเขาได้มาเขาก็ add มาแล้วหนูก็ไม่
add มาที่ ไอ ดี ของโทรศัพท์เธออ่ะ
ใช่ใช่
แล้วเธอก็ได้
แต่ไม่มีเบอร์โทรศัพท์
อ่ะ
ค่ะ
เข้ามาคุยอ่ะ
แล้วก็คุยคุยคุยกันอยู่ประมาณหนึ่งเดือนค่ะคือแบบไม่ได้คุยแบบทุกวันนะคะแล้วแต่จะทักมาก็คุยคุย
แล้วแบบนิดนึง ชีวิตประจำวันของเธอเนี่ย เธอเล่นเกมป่ะ หรือว่าทำอะไร หรือเล่นไอ้ไลน์เนี่ย
ไม่เล่นค่ะ เล่นไลน์ก็คือคุยกับเพื่อนส่วนใหญ่คุยกับเพื่อนแต่ว่าแล้วแต่ว่าชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่กับแอปนี้นะคะก็คือทำอะไรปกติที่บ้าน
อ่า
ดูแลตอนนั้นช่วงน้ำท่วมพอดีก็วุ่นๆกับที่บ้านช่วงนั้น
อ่าโอเค แล้วเขาเข้ามาคุยกับเธอ แล้วเธอคุยกับเขาประมาณเดือนหนึ่งว่า
ใช่ค่ะแล้วช่วงนั้น
คุยลักษณะไหน
คุยก็ไม่ได้คุย
มาคุยอะไรกันอ่ะ คนไม่รู้จักกันแล้วมาคุยอะไรกันผู้ชายถูกป่ะ
<laughs> ก็คุย
เป็นผู้ชาย
ใช่เขาเป็นผู้ชายค่ะก็คุย
แล้วรู้ไหมอายุเท่าไหร่
อายุประมาณสามสิบ
อ่า สามสิบ อ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็คุยคือส่วนใหญ่คุยแค่ว่าเออวันนี้บ้านเขาอะน้ำท่วมแล้วบ้านหนูก็อยู่อยุธยาช่วงนั้นน้ำก็ท่วมพอดีเขาก็ถามว่าน้ำท่วมไหมอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่จะถามแค่ว่าเออวันนี้น้ำลดหรือยังเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
คุยอะไรกัน อืม อืมอืม
คือส่วนใหญ่จะคุยเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมมากกว่า
อืม
จนหนูก็ไม่ไม่กล้าถามนะคะว่าเขาอายุเท่าไหร่ทำงานอะไรแต่เขาบอกมาเองว่าเออเขาเนี่ยอายุเท่านี้นะ ก็บอกอ๋อค่ะค่ะแล้วเขาก็บอกว่า เออเขาทำงานเกี่ยวกับเป็นธุรกิจส่วนตัวของที่บ้านคือเขามีธุรกิจส่วนตัวเองแล้วเขา
อ่า อยู่จังหวัด
ตอนนั้นเขาอยู่กรุงเทพค่ะมาเขามาดูแลบ้านที่กรุงเทพ
อ๋อ โอเค
เขาหลังน้ำลดเขาก็ถึงกลับไปเชียงราย
อ่า เป็นบ้านเขาอยู่เชียงราย แต่มาดูแลบ้านที่กรุงเทพอ่า
ใช่ค่ะอืมแล้วทีนี้ก็พอ
โอเค คุยกันทุกวันไหม
ไม่ทุกวันค่ะช่วงนั้นแล้วแต่วันที่เขาแบบยุ่งไม่ยุ่งใช่
เธอว่างกับเขาว่างก็เจอกัน
ใช่ถึงจะคุยได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าโอเค
พอเสร็จแล้วประมาณช่วง ปลายกลางเดือนธันวาค่ะมันจะเป็นช่วงที่อ่าศูนย์โทรศัพท์ต่างๆจะเอา
กลางธันวา
iPhone สี่ เอส เข้ามา
อ่า
เขาก็ถามว่าอยากได้ใหม่ไหมอะไรเงี้ยแล้วหนูก็บอกว่าไม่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 ต้องค่ะเอออะไรเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรเขาอยากซื้อให้
อืม
ก็บอกอ่าซื้อให้ทำไมทั้งที่เราไม่เคยเจอกันเลยแล้วก็ไม่เคยแบบไม่เคยคุยกันนอกจากในในแอปนี้เลย
ถามนิดนึงในแอปไลน์เนี้ยเห็นหน้าไหม
ค่ะ เห็นค่ะก็คือเป็นรูปโปรไฟล์รูปโปรไฟล์ของเรา
อ๋อเห็นหน้ากันด้วย อ๋อที่เราจะโชว์ว่าเราหน้าตายังไงแล้วเธอเอาหน้าตาใครไปโชว์
ใช่ ใช่ ถูกค่ะ หนู <laughs> ก็รูปหนูปกติเลยค่ะอาจารย์
อ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ารูปที่เขาโชว์เป็นรูปเขาหรือเปล่าถูกป่ะ
ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้อ่ะโอเคแต่เธอรูปเธอปกติเลย
ใช่ ใช่รูปหนูปกติ
เธอไป ตกแต่งทำหน้าทำอะไรป่ะ
ไม่ ไม่ค่ะไม่ค่ะก็
ปกติเลย
ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวมันมันใช้รูปลงถูกป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะมันก็คือเป็นเหมือนเป็นโปรไฟล์รูปก็แค่รูปอันนึงอะค่ะ
รูปหนึ่งที่เธอเป็นใช้เป็นตัวแทนของเธออ่าโอเคแล้วยังไงต่อ
ใช่ พอเสร็จแล้วก็คือเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาอยากซื้อให้
อืม
ก็บอกว่าเออมันไม่จำเป็นค่ะเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้ขัดสนถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาอยากให้หนูก็เลยถามว่ามีเหตุผลไหมทำไมถึงต้องการให้อะไรเงี้ยเขาบอกไม่รู้เหมือนกันก็แค่อยากจะให้เฉยๆ
อืม อืม
เขาก็เลยเออหนูก็เลยบอกว่าคิดว่าเออลองดูก็ได้ไม่คิดว่าเขาจะให้จริงๆใช่เขาก็เลยอ่าเขาก็เขาขอเลขบัญชีหนูก็เลยคิดเอาเลขบัญชีไหนดีก็เลยคิดเอาบัญชีที่ไม่มีเงินเลย
ลองใจดูนะว่าโกหกเปล่า
แบบบัญชีเก่าๆอะไรเงี้ย <laughs> ถูกค่ะ
อ๋อจะได้ไม่โดนไอ้พวกมิจฉาชีพอ่า
ก็เลยส่งให้เขาไปเขาก็พอวันต่อมาก็มีเงินอะค่ะเด้งคือหนูก็รอเงินเข้าเขาเงินเข้ามาแล้วเขาก็โทรมาบอกว่าเนี่ยเขาโอนไปแล้วนะ
อืม
ลองไปเช็คเงินดูหนูก็เลยลองไปเช็คดูได้มาสามหมื่นบาท
อืม
สามหมื่นบาททีนี้ก็คิดในใจให้มาทำไมตั้งสามหมื่นบาทเขาบอกว่าอ่ะอันเนี้ยเอาไปไปเอาไปซื้อโทรศัพท์นะคือเขาอยากให้ใช้อัน สี่ เอส รุ่นใหม่หนูก็บอกว่าอ่าได้ค่ะจะได้ก็ลองทำตามดู พอเสร็จแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็บอกแม่นะคะว่าเออเนี่ยอยู่ๆก็มีคนให้เงินมาแม่ก็ถามว่าเออเขามีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกไม่รู้อ่ะเขาให้มาเองหนูก็ไม่เคยไม่ได้เจอเขานะไม่เคยเจอเลย
อืม
เขาก็บอกแม่หรอกงั้นก็ลองถอนเงินออกมาดูซิว่าอะไรเงี้ยก็เลยถอนเงินออกมาค่ะสามหมื่นแล้วก็โอนไปบัญชีอื่น
อืม อืม
เอาไปไว้บัญชีอื่นเลยแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ไม่อะไรก็ไปซื้อโทรศัพท์
อืม เฮ้ย แล้วเธอไปซื้อป่ะอ่าไปซื้อก็คือเอาเงินนั้นแหละไปซื้อ
ซื้อค่ะ ใช่ค่ะซื้อ
ซึ่งมันราคาสามหมื่นพอดี
เปล่าค่ะราคาสองหมื่นห้า
อ่า
กว่าๆเอง
มีเงินเหลืออีก
<laughs> เงินเหลือหนูก็ถามเขาว่าเงินเหลือเนี่ยเอาคืนไหม
ยังคุยกันอยู่อีก
ก็ใช่ค่ะหลังจากซื้อมาแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยอ่ะทำตามแล้วนะไปซื้อมาแล้ว
อ่า
<laughs> เออแล้วก็ถามเขาว่าเอาเงินคืนไหมคะอะไรเงี้ยเงินมันเสร็จแล้วเขาบอกอ๋อไม่ต้องเก็บไว้
อ่า อืม
พอหลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งก็ถึงจะแบบไม่ได้คุยอีกเลยเพราะเขากลับไปเชียงรายก็ทำงานปกติของเขา คือก็ไปทำดูแลธุรกิจเขาใช่ก็ไม่มีเวลาว่างคุยกันอีกเลยก็ไม่คุยอีก
ธุรกิจของเขา เฮ้ยแล้วปัจจุบันน่ะไม่เขาก็ยังมีหรือว่าเธอเปลี่ยน
ไม่ค่ะไม่
โทรศัพท์ป่ะ
ไม่เปลี่ยนก็ยังใช้อยู่ค่ะ
อ่าแล้วไอ้
ส่วนส่วนส่วนโทรศัพท์
โทรศัพท์ล่ะ มีสองเครื่องเหรอ
แต่เอาเครื่องเก่าหนูก็ให้พ่อใช้ค่ะ
เออเครื่องเก่าให้พ่อใช้แล้ว
ใช่เครื่องเก่า
เขาจะมาคุยกับเธอใน ไอ ดี เก่าได้ไง
อ๋อมัน
เคยคุยกันใน ไอ ดี ใหม่แล้วป่ะ
ยังค่ะคุยไอดีเก่า
อ้าว แล้วเขาจะมามีโอกาสได้คุยกับเธอได้ยังไง
อ๋อไม่ค่ะตอนนั้นคือหลังจากที่เปลี่ยนไปหนูก็บอกเขาพอเสร็จแล้วอ่าโทรศัพท์ใหม่หนูอะยังไม่ใช้หนูก็ยังวางไว้ก่อนแต่ยังยังไม่เปิดขึ้นมาใช้ไงคะเพราะตอนนั้นยังวุ่นๆอยู่กับพวกช่วงน้ำท่วมอะไรเงี้ยอืม
เออ อืมคือเขาเลิกคุยกับเธอตั้งแต่เธอยังใช้โทรศัพท์เก่าอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ติดต่อมาอีก
ใช่
แต่ไม่แน่นะ <laughs> เขาอาจจะยังอยากจะติดต่อกับเธอหลังจากที่ช่วงนั้นเขาอาจจะยุ่งอยู่กับน้ำท่วมแล้วก็อยากจะกลับมาคุยแล้วเธอก็
<laughs> อืม อ๋อหนูก็ไม่รู้
เอาไปให้พ่อแล้วถูกป่ะ
<laughs> ถูกค่ะ
แล้วพ่อเธอก็คงไม่เล่น
ใช่คงไม่เล่นใช่ก็คง
ไลน์นี้เธอก็จะไม่ได้เจอเขาดิ
ค่ะก็ไม่ได้
อ่ะแล้วไม่มีโอกาสคิดจะกัดจะได้เจอกับเขาอีกครั้งเหรอหรือยังไง
อืม อื
เฮ้ย
ม
แต่เธอก็ต้องรู้จาก ไอ ดี เขาถูกป่ะ
หนูไม่รู้ไอดีเขาค่ะคือเขาอะไม่ได้บอกว่าเขาไอดีอะไรคือมันไม่โชว์ว่าไอดีคนที่
อ๋อ
add มาคือไอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่หนูก็เลยไม่รู้ว่าไอดีเขาอันอันนั้นคืออะไร
ก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้วนี่
ใช่ค่ะ
ถือเป็นเรื่องโชคดีของเธอนะ
<laughs> หนูก็ว่างั้นได้เงินมา
แล้วเธอก็เปลี่ยนโทรศัพท์เลย เขาก็คุยไม่ได้แล้ว แต่ว่าช่วงที่ใช้โทรศัพท์เก่าอยู่เขาก็ไม่ได้ติดต่อมาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะคือเขาก็หยุดคุยไปหลังจากนั้นประมาณ
ทำไมอ่ะทำไมมันมีเหตุผลอะไรป่ะ
สิ้นต้น ต้นปีเอง
อยู่ๆก็หายไปเลย
ไม่มีเหตุผลค่ะ คือเหมือนกับว่าช่วงนั้นเขาอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็แค่ดูระดับน้ำที่บ้านไงคะก็ว่างไม่มีอะไรทำพอช่วงน้ำลดปุ๊บเขาก็เริ่มไปติดต่องานในกรุงเทพค่ะคือแบบธุรกิจเขาก็ไม่ต้องไปติดต่ออะไรไม่รู้อ่ะเขาบอกแค่ว่าเออเขาไม่ค่อยว่างแล้วอะไรเงี้ยต้องทำงานแล้วน้ำลดแล้วอะไรเงี้ย
ว่า เออ อืม
ค่ะ
ถือเป็น miracle ของเขาเลยนะครับ คุณจุฑานภาเนี่ย แล้วคุณผู้ชายคนนี้นะฮะ ที่อยู่ที่เชียงรายเนี่ย ถ้าเกิดคุณเจอคลิปนี้ อย่าลืมติดต่อมาอีกครั้งนะฮะ ก็ลองติดต่อผ่านคลิปนี้ดูก็ได้ <laughs> ก็เรื่องนี้นะฮะ miracle ในในเรื่องนี้ก็คืออยู่ๆก็ได้เงินมา
ใช่
ซื้อโทรศัพท์ใหม่โดยที่เป็นใครที่เราก็ไม่รู้จักแล้วก็ไม่ได้มีผลตอบแทนอะไรซึ่งกันและกันเลย
ใช่ค่ะ
ให้เงินมาแล้วแล้วเขาก็หายตัวไปนะฮะ หรืออาจจะมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เขาอยากจะกลับมาอีกครั้ง <laughs> แต่เธอเปลี่ยนแล้ว โอเค เรื่องนี้ก็ถือเป็น Miracle of Life ของนักศึกษาธุรกิจวิศวกรรมนะครับ
ค่ะ